สวัสดีครับทุกคนปลูกต้นไผ่ได้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ สิบปีที่แล้วนะครับผมตัดสินใจได้ปลูกต้นไผ่นะครับเพราะความหลงรักหลงชอบในต้นไผ่นะครับจึงตัดสินใจ นำไผ่ตงลืมแล้งหรือว่าไผ่กิมซุงมาปลูก ที่บ้านนะครับหลังจากนั้นไม่นานไผ่เหล่านี้ก็ทยอยให้ผลผลิต นะครับนี่คือภาพกิจกรรมที่ พวกเราได้แบ่งปันผลผลิตให้กับเพื่อนๆ นะครับในทุกฤดูฝนนะครับ ไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่ตงก็จะให้ผลผลิตเราจำนวนมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ ไม่ว่าจะเป็นร่มเงานะครับ หรือ การได้ไม้ไผ่เป็นไม้ใช้สอยนะครับเราก็สามารถตอบโจทย์ นะครับในเรื่องของการได้ ต้นไผ่เป็นไม้ใช้สอยในรูปแบบต่างๆนี่คือในฤดูฝนนะครับต้นไผ่ก็จะให้หน่อไม้เราประมาณนี้ นะครับเราก็สามารถที่จะสับหน่อไม้ไปแบ่งปันหรือไปขายได้นอกจากนั้นนี่คือเห็ดเยื่อไผ่ก็เกิดขึ้น นะครับถ้าบริเวณกอไผ่เรามีความสมบูรณ์เราก็จะมีเห็ดเยื่อไผ่ได้เช่นเดียวกัน บรรยากาศยามเช้าๆนะครับถือว่ามีความสดชื่นร่มรื่นทีเดียวนะครับเพราะว่า ประโยชน์จากไม้ไผ่ประโยชน์จากกอไผ่มันมีมากมายเกินกว่าที่จะบรรยาย
เดี๋ยวโอ้ผมถุงปุ๋ยอยู่เถียงมันมีอยู่ ลืมหยิบมาวะพี่ตีโตถือก่อน
นะครับจึงอยากจะชวนเพื่อนๆนะครับใครที่
ไว้บ่ละเฮ้ย
หลงรักกอไผ่นะครับมาปลูกต้นไผ่ไว้รับรองว่ามีประโยชน์มากมายนะครับมีความมั่นคงทางอาหารแน่นอน นะครับได้บุญนะครับได้ฝากเพื่อนๆของเราให้ไปกินด้วยนี่คือความสุขที่เราได้จากการแบ่งปัน นี่คือความสุขที่เราได้จากการปลูกต้นไผ่ นะครับเราสามารถกำหนดจำนวนปลูกได้นะเราจะปลูกมากปลูกน้อยแค่ไหน ก็ให้ผลผลิตดีแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราได้ด้วย นี่คือผลดีทั้งหมดของการปลูกไผ่ ที่นำมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับ